สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกับคนปลูกพริกนะครับมื้อนี้ก็ได้โอกาสดีถือฤกษ์ถือชัยนะครับ มาชมสวนพริกนะครับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมื้อนี้ก็อยู่นำสวนคุณแม่หนมนะครับแนะนำตัวนะครับผม
เออ สวัสดีค่ะยายหนุ่มจ้า
ปีนี้เป็นจั่งใดแม่
เออ ปีนี้ก็เฮ็ดยากแน่อยู่ ก็เฮ็ดยากอยู่มันก็ยากก็คือบ่ยากนั่นน่ะ เพราะว่าฝนก็เพราะฝน ปลูกยามใดก็มีแต่ฝนมานะ
อันนี้เพิ่นก็พักไปหลายปีแล้วเนาะ
เออพักไปหลายปีละ2-4 ปีละเขาก็มาปลูกใหม่
พุ่นน่ะ ปีนี้เป็นจั่งใดแม่
ฮะ
พวกโรคกันพริกเฮา
โอ้ยก็มีคือเก่าหั่นล่ะใบแหลมใบซ่าใบเหลืองนี่ล่ะ แต่สิอันก็ฉีดยากันนั่นปูดกันหยังไปนี่ล่ะ
อันนี้พื้นที่ของแม่นี่ก็ปลูกประมาณจักพันต้นครับ
2,000นี่ล่ะ2,000กว่านี่ล่ะ
2,000กว่าต้นเนาะ
เออ
ระยะความห่างก็เป็นปกติเนาะ
เออ
บ่ถี่แฮง
เออบ่ถี่แฮงดอก มันบ่ได้อันนั้นแบบว่ามันบ่ได้เอาอันตามอันนั้นมันนาแล้วแต่สิปลูกนะแนวปลูกคนเดียวเนาะ ก็แล้วแต่หม้องที่หม้องห่างมันบ่เสมอน่ะนะ
ครับ พื้นที่หม้องนี้ก็คือพื้นที่ที่เฮ็ดนามาก่อน
เออที่เฮ็ดนามาก่อนมันก็เลยอยากลองเฮ็ดนำเพิ่นก็เลยว่า โอ้ย เฮ็ดแต่นาหลายก็บ่ได้
บ่ได้เข้าเนาะ
บ่ได้เข้าก็เลยอยากอันเปลี่ยนแปลงใหม่เห็นเพิ่นปลูกพริกมาซุปีซุปีก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะอยู่คนเดียวจังซี้นะ
ปลูกน้อยปลูกหลายมันก็เป็น
เออ
รายได้เฮาได้เนาะ
เออเฮาได้ส่วนตัวของเฮานี่ล่ะพอได้ใช้ได้กินนำเพิ่นนี่ล่ะ
อันเดี๋ยวให้แม่พาย่างเบิ่งสวนหน่อยเด้อครับผม
เอาผ้าไปนี่ล่ะ <laughs> มันก็บ่เสมอปานใดล่ะบักพริก
อันนี้นั่งมาโดนล่ะเห็นดาวเรืองนี่ก็คือเอามาปลูกไว้หยังครับนี่
เออ เอามาปลูกเพิ่นว่าเคล็ดลับมันนี่ล่ะเคล็ดลับบ่เห็นเป็นดาวเรืองเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นบอกมาก็เลยลองเบิ่ง
ปลูกดาวเรืองกันดาวเรืองพริก
เออกันดาวเรืองพริกเพิ่นว่า
หม่องงามๆก็สิเป็นพวก มันบ่อึนน้ำเนาะ
เออมันโน่นหม่อง
หม่องมันโน่น
ทั้งนั้นมันค่อยทั้งพุ่นนะ
เบิ่งเพิ่นย่างไปที่ละดินรวมครับ
โดมโดมเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ถือว่างามอยู่เนาะ
เอองามอยู่มันเห็นบ่เสมอ ฉีดยาอันหนอนฮอกกระดงนั่น
อันนี้ก็หนอนก็เริ่มลงเนาะ
เออบ่มาเออเริ่มลงแล้วฉีดยามันฮอกกระดงแล้ว
แต่ว่า ฉีดยาป้องกันไว้เรียบร้อยแล้ว
เออป้องกันแล้ว
พวกเป็นต้นเหลืองพวกเป็นพวกกัน เป็นใบซ่ามีบ่ครับ
มีอยู่มีอยู่มันเริ่มสิมีแล้ว
เริ่มสิเข้ามาแล้วเนาะ
เออเริ่มสิเข้ามาแล้วแต่กี้บ่มีดอก
แต่ว่าก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะ
เออ
พยายาม
พยายามฉีดยาอยู่
ฉีดยาป้องกันไว้
นะ พยายามป้องกันอยู่
ใครก็ปล่อยให้มันขึ้นหลายกว่าเก่า
เออ ก็สิป้องกันอยู่เรื่อยอยู่
โอ้อันนี้ก็สิเป็นหม่องโซนเพิ่นงามเลยนี่
โซนเพิ่นงามก็มีเท่านี้ล่ะ
มันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
เออ ก็ขึ้นไปนี่ทางนั้นน่ะทางนั้นมันหึมน้ำโพดนะ ทางนี้มันโน่นแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
มันค่อยพริกมันค่อยไปทางพุ่นนะ
ถ้าเป็นหม่องโน้นก็สิงามเนาะ
เออมันสิงาม
ลงไปพุ่นมันอื่นน้ำมันก็สิบ่ค่อยเสมอปานใด
มันก็ได้สามได้มันสามเที่ยพุ่นได้นั่นอยู่หมอง มันบ่ได้สามนะก็ปกติสามอยู่มันสามรอบเดียวก็เดียวเลยนะ
พริกนี่ก็ถือว่าเป็นใบใหญ่ดีเนาะ
เออ
เขาว่าพันธุ์นี่เป็นต้นใหญ่ต้นสูงแฮง
เออต้นใหญ่ต้นสูงล่ะกำลังที่อันเริ่มอัน ผ้าไหมซักตีละบาดนี้ กำลังผ้าไหมซัก
อันนี้ยังบ่ทันขึงเสือกเนาะครับเนาะ
บ่อันดักบ่ทันได้ตอกลักบ่ทันพอเฮ็ดนำกูมืออยู่ มันยากแล้วก็มือผ้ามือบอนนะ
จักหน่อยนี่ก็ต้องฟ้าวแล้วเด้นี่
เออฟ้าว
ถ้าพายุมานี่โอ้ยเอาบ่ทันเลยนี่
เอาบ่ทันฮักตี มันก็ได้สามข้องสี่ข้อง <laughs> ก็ย่างแต่หนีมาหนี
ระบบน้ำก็เป็นน้ำพุ่งเนาะ
เออน้ำพุ่งกันละ น้ำพุ่งก็เฮ็ดบ่ทันได้ถือกลักปานไหนดอก ลูกชายก็อันมาเฮ็ดให้ แม่เขาก็บ่เคยผ่านเฮ็ดจักเที่ยเนาะน้ำมีแต่อันแบบว่าบ่ได้คุ้มผ้าปลูกปีปลูกมา3-4 ปีก่อนนั่นบ่ได้คุ้มผ้าจักเที่ยนะ บ้านก็ลองมาเฮ็ดน้ำเพิ่นเบิ่ง คุ้มผ้านะ คอยฉีดยามันเป็นหยังก็ตรวจสอบเบิ่งอย่างตรวจสอบเบิ่งบาดนี้มันเป็นโรคหยังก็ต้องค่อยฉีดยานั่นนะคันเป็นบคันเป็นเพลี้ยเป็นบงจังซี่ก็เอายาบงยาเพลี้ยมาฉีด
แม่นป้องกันไว้เดี๋ยว
เออ ใบหยิกใบงอจังซี่ก็หายาใบหยิกใบงอมาฉีด
ผลลัพธ์ปีนี้แม่มองว่าจังไดเป็นแต่ ผลผลิตเป็นแต่ได้หลายบ่
ห่วยคันมันอันคือบ่อันซ้ำนี่ก็ว่าสิได้อยู่นั่นแหล้วเนาะ ก็ว่าสิได้อยู่นั่นแหละคันบ่เป็น
ถ้าโรคบ่มาเหยียบก่อนเนาะ
บ่มาเบียดเบียนก่อนก็สิว่าสิอันนี้อยู่นั่นล่ะ พอได้กินได้ใส่น้ำหมู่เพิ่นอยู่ติว่าซั่นดอก
อันนี้นะครับเป็นพื้นที่แม่เราปลูกเนาะประมาณ 2,000 ต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปลูกบ่หลายเนาะเพิ่นก็เฮ็ดจำเพิ่นเฮ็ดได้
มือใหม่มือใหม่
ก็เป็นมือใหม่นำเนี่ย
เออเป็นมือใหม่นำแน่
นี่นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งแต่ละสวนเนาะเป็นแนวใด ผู้ใดมีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์กันมานะครับ
คอมเมนต์มาเลยติ เป็นจังไดก็บอกแน่คันมียาดีๆทางผุนก็บอกแน่สวนพริกคือกันก็ได้ <laughs> มันก็หัวก็สิสามใหม่ดอกนี่สามมันก็ได้ ถึงสาวก็มือบ่นี่ มันก็แตก มันบ่เสมอจังล่ะพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนเนาะ เฮ็ดน้ำฟ้าน้ำฝนก็จังซี่ล่ะ
ถ้าผู้ใดมีความคิดเห็นจังไดนะครับก็จังคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับมื้อนี้ ต้องลากันไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ